อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนทำอย่างนี้กันเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะอย่างแรก อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ทุกคน นี่ทุกคนเราจะมาสอนทำแบบนี้หรืออีกอันนึงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาสอนทำกันค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะให้ทุกคนน่ะไปที่ Google Chrome อ่ะนะแต่ถ้าใครไม่มี Google Chrome ก็เข้า Google อื่นก็ Google Google อื่นก็ได้นะคะนี่ใครสำหรับใครไม่มี Google Chrome แบบนี้นะ ก็กดเข้า Google ตัวเองไปเลยค่ะตัว Google ที่ตัวเองมีนะคะแต่เราถนัดเป็นตัว Chrome เนาะแล้ว เราก็จะแบบอ่ะอย่างแรกถ้าเรามานะคะเราก็จะมาเจอแบบหน้านี้เลยนะทุกคนให้เราพิมพ์อะไรนะคะทุกคนแต่ถ้าเป็นของในคอมมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะคะแต่จะไม่ขึ้นแบบนี้เหมือนใน iPad โทรศัพท์ค่ะ อันนี้คือทำได้หลายแบบเลยนะ จะใช้โทรศัพท์ใช้ iPad ใช้ Android ใช้คอมพิวเตอร์ทำได้ค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าคอมพิวเตอร์ทำได้จริงหรือเปล่า อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะแบบ สมมุตินะทุกคนเราพิมพ์ว่า สมมุตินะทุกคนเราพิมพ์ว่าแมวนี่แมวนี่แมวนะคะเราจะพิมพ์ว่าแมวให้ดูนะโอเคไป มาเริ่มแล้วอย่างแรกอะวิธีการเล่นน่ะ สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะคะให้ทุกคนน่ะกดไปที่ปุ่มนี้เลยค่ะเข้าปุ่มนี้ไปเลย เข้าไปเลยนะคะกดเข้าไปเลย แล้ว ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวดิ เออแตะแตะปุ่มนะคะทุกคนต้องแตะอ่ะเดี๋ยวเราขอเข้าไปเลยก่อน เราต้องแตะปุ่มอ่ะเห็นไหมมันจะเป็นปุ่มสีส้มๆที่เราวงเมื่อกี้เราก็จิ้มหน้าจอได้เลยค่ะจิ้มได้เลยจิ้มตรงไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะสมมุติเรา สมมุติเราจิ้มตรงนี้เออแล้วมันก็จะมีรอยมือแมวนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันไม่ยากอะไรเลยค่ะเดี๋ยวเราเราเราจะลองทดสอบเป็นหมาดูนะคะทุกคน คือเราลืมบอกไปได้แค่หมากับแมวนะคะอันอื่นทำไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง search เป็นหมานะคะทุกคน อ่ะหมาเนาะ หมา นะคะ แล้วแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนสงสัยว่าทำไมปุ่มมันไม่เหมือนกันน่ะ ให้ทุกคนน่ะคลิกที่ปุ่มนี้เลยค่ะปุ่มสีม่วงนะคะนี่เราเราวงไว้ให้แล้วค่ะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ให้เราคลิกที่ปุ่มสีม่วงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะให้เราคลิกที่ปุ่มสีม่วงแล้วเราจะจิ้มตรงไหนก็ได้สมมติเราจิ้มตรงนี้เออแล้วมันก็จะมาเหมือนกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะคะ